สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ แทบไม่น่าเชื่อครับว่าการรับประทานผักกระเฉดกลับทำให้สุขภาพของเราเปลี่ยนไปแบบนี้ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับในสกุลผักกระเฉดมีประมาณ สิบ ชนิด ในไทยพบ สอง ชนิดนั่นก็คือผักกระเฉดน้ำและผักกระเฉดบก หรือว่าอาจจะเรียกว่าผักกระฉูดนั่นเอง ซึ่งพันธุ์ที่เรานิยมทั่วๆไปนะครับ จะเป็นลักษณะเถาเลื้อยเสมอกับผิวน้ำ ตามป้องแก่จะมีนวมสีขาวๆคล้ายๆกับฟองน้ำหุ้มอยู่ ส่วนผักกระฉูดที่เอ่ยถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะสามารถปรุงอาหารได้เหมือนกับผักกระเฉดทุกอย่าง แต่ด้วยความที่ค่อนข้างเหนียวกว่าผักกระเฉดจึงไม่ค่อยนิยมมากนัก ขึ้นอยู่ตามที่โล่ง แห้งแล้ง หรือว่าชื้นแฉะ ซึ่งเวลาเก็บมากินจะเก็บมากินแค่ยอดอ่อนเท่านั้น ผักกระเฉดนั้นสามารถนำมาทำเป็นเมนูโปรดได้มากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น ยำวุ้นเส้นผักกระเฉด ผัดหมี่ผักกระเฉด เส้นหมี่ผัดผักกระเฉดกุ้ง ผัดผักกระเฉดไฟแดง ผักกระเฉดผัดน้ำมันหอย แกงส้มผักกระเฉดปลาช่อนทอด และเมนูอื่นๆอีกมากมาย หรือจะใช้รับประทานสดๆร่วมกับน้ำพริกก็ได้ ในปัจจุบันมีการปลูกผักกระเฉดในเชิงพาณิชย์มากขึ้น เพราะผักกระเฉดเป็นไม้เลื้อย หากอยู่บนดินจะเป็นพืชคลุมดิน เป็นพืชตระกูลเดียวกับผักบุ้ง ในปัจจุบันถือว่าผักกระเฉดนั้นเป็นพืชพื้นเมืองของไทย สามารถเจริญเติบโตได้ดีทั้งในน้ำและบนดินท่านทราบหรือไม่ครับว่าผักกระเฉดนั้นมีวิตามิน เอ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน ช่วยทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเป็นปกติ ผักกระเฉดมีธาตุเหล็ก ซึ่งมีความจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง และช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจางได้อีกด้วย ช่วยเสริมสร้างกระบวนการเผาผลาญสารอาหาร ให้สร้างเป็นพลังงานให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีและสำหรับคนที่มีอาการท้องผูก ผักกระเฉดช่วยได้ครับ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายป้องกันโรคท้องผูกได้ ผักกระเฉดเป็นผักที่เหมาะอย่างมากสำหรับคนที่ธาตุไฟและธาตุดิน ซึ่งช่วยทำให้ร่างกายเกิดความสมดุลและไม่เจ็บป่วยได้ง่ายอีกด้วยและทราบหรือไม่ครับว่าผักกระเฉดนั้นเป็นสมุนไพรอีกด้วย ตามตำราสมุนไพรไทยแล้ว ผักกระเฉดมีฤทธิ์เป็นยาเย็น ช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ถอนพิษเบื่อเมา แล้วก็ยังมีสูตรยาโบราณครับ ที่นำเอาผักกระเฉดตำผสมกับสุรา แล้วหยอดบริเวณฟันที่ปวด จะช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้ ส่วนการรับประทานผักกระเฉดนั้นจะให้ดีก็ควรจะลวกซะให้สุกครับ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำเย็นทันที จะทำให้ผักกระเฉดกรอบอร่อยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ผักกระเฉดเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะคนสมัยใหม่ที่มักจะต้องใช้สายตาในการทำงานเป็นเวลานานๆ ผักกระเฉดจะช่วยในการบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่เราไม่ควรพลาด ส่วนวิธีเลือกผักกระเฉดมารับประทาน ควรเลือกที่มียอดอ่อนที่มีความกรอบ ใช้มือเด็ดออกง่าย ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บริเวณปลายยอด ถ้าหากเป็นส่วนที่แก่เด็ดยากจะมีความเหนียว หักทีเดียวไม่ขาดครับ ทั้งนี้สามารถเด็ดใบอ่อนไว้กินได้อีกด้วย เคล็ดลับในการลวกผักกระเฉดง่ายๆ คือต้องตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือเล็กน้อยครับ อย่าลวกนานเพราะจะทำให้ผักกระเฉดนั้นเหนียวได้ แต่อย่างไรก็ตามผักกระเฉดมาจากแหล่งน้ำที่อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องพยาธิตัวอ่อน รวมไปถึงไข่ปลิง เราควรพิถีพิถันในการล้างทำความสะอาดครับ ซึ่งเรามีแนะนำอยู่สองวิธีนั่นก็คือ ล้างด้วยน้ำเกลือ โดยการแช่ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง วิธีที่สองก็คือล้างด้วยน้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนครับ ผสมในน้ำสี่ลิตร แช่ไว้ประมาณสิบนาทีเช่นกัน และล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามผักกระเฉดก็ไม่ควรจะกินดิบนะครับ ควรลวกหรือว่าทำให้สุกซะก่อน ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งเปล่าครับที่ชอบรับประทานผักกระเฉดเป็นประจำ แล้วเมนูไหนที่ท่านชื่นชอบมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ